เห็ดกับยายสนอันไหนหนาดูกว่ากันพี่น้อง ดูดีกว่ากัน ดูดีก็คือว่าหนาดูนะพี่น้อง ภาษายายสน ดูดีว่าสันว่า อันไหนดูดีกว่ากัน หน้าเห็ดกับหน้ายายสนพี่น้องเอ้ยแต่ก็นั่นแหละก็แยกสาขามาให้ยายสนอยู่อำเภอหนองบุญมาก อยู่ตลาดหนองหอแรด มาซ่อมรถอยู่นั่น มาเปิดอู่ซ่อมอยู่ที่นั่นเนาะ ชื่อร้านของยายสนเด้อพูนสนอง ไปบ้านกับใครเขาก็เรียกเจเจใครก็เรียกเจเจแต่เดี๋ยวนี้มาอยู่ที่นี่ไม่ใช่เจพี่น้องเอ้ยโอ้ยอย่างคัก เขาแต่ป่าหาเห็ดหาผลไม้พี่น้องแถมตกงานอยู่อีกไม่
สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้ะ มา คัดเห็ดกันวันนี้มาทำความสะอาดเห็ด เสียงยายแตกสาวแล้วพี่น้อง ทำไมถึงบอกว่าเสียงยายแตกสาว เดี๋ยวเล่าสู่ฟัง อ้าวเสียงรถไฟมา
รถบรรทุกฟืนค่ะ บ้านยายสนอยู่ข้างทางรถไฟพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ พี่น้องจ๋ามาเด้อมาเลือกเห็ดด้วยกันแล้วก็ เดี๋ยวทำเห็ดเอาไว้แช่ฟิตไว้กินพี่น้อง ทำไมถึงบอกว่าแช่ฟิตไว้กิน ปีนี้นะเห็ดจะหายากค่ะ เห็ดหายากแล้วทีนี้เห็ดที่เราหาได้มาน่ะ ควรที่จะเอาไปขายได้ตังค์ <laughs> ยังไม่อยากได้ตังค์พี่น้อง เอาอาหารตะของไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไปขายแล้ว เดี๋ยวก็จะไปซื้อเขากินแพงอีกเวลาอยากกินเนาะพี่น้อง อันนี้เราหามาได้เอง เราก็เลยมาเลือกทำความสะอาดเอาไว้กินเองเด้อพี่น้อง ปีนี้แล้งค่ะ ที่ฟินแลนด์แล้งแล้ง ทำไมถึงบอกว่าแล้ง เห็ดน่ะขึ้นไม่รู้ว่ากี่รุ่นพี่น้อง ขึ้นมาแล้วก็กระยุบขึ้นมาแล้วก็กระยุบนี่แหละค่ะ ยายสนถึงบอกว่ายายสนรอเก็บพวกเห็ดผึ้งไม่ได้เก็บสักทียายก็เลยไปหาเห็ดเหลืองอ่ะพี่น้อง ได้มาดอกจุมๆดอกตุมๆดอกใหญ่ๆก็มีค่ะพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกคัดทำความสะอาดเนาะอันดอกตุมๆแบบนี้จะเอาไปไหน อันนี้ก็จะคัดใส่ถุงเป็นพิเศษเอาไว้ให้คุณตา ดอกบานๆยายสนก็เอาไว้แกงเป๊ะแกง เดี๋ยวเอาไว้แกงปนกับพวกผักขี้เหล็กพวกอะไรเนาะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ เราก็ประหยัดการใช้จ่ายอยู่นี่เด้อพี่น้องพวกเราก็หากันแบบนี้แหละค่ะ นี่คุณตาก็ออกไปอีก คุณตาก็ออกไปอีก อันนี้ยายสนเก็บมาได้มั่ง แล้วก็คุณตาเก็บมาได้มั่ง คุณตาออกป่ากับอาเด้อ คุณตาออกป่ากับอาทำไมถึงบอกว่าคุณตาออกป่ากับอา เหมือนคลิปที่แล้วนั่นแหละค่ะที่ว่ายายสนโพสต์ไปในคลิปนึงเนาะค่ะพี่ๆน้องๆจ้าไปเก็บเห็ดวันนั้นน่ะที่ว่าฝนตกแล้วก็หนาว ยายกลับมาบ้านตอนกลางคืนยายนอนไม่ได้เลยยายเจ็บคอยายออกป่าไม่ได้อยู่2 วัน 3 วัน วันที่4วันนี้แหละค่ะที่ไปได้ออกป่าเนาะก็เลยมาทำความสะอาดเห็ดคัดเห็ดอยู่ที่บ้านเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวก็มาดูเป็นเพื่อนกันเด้อเสียงพึ่งมานี่ค่ะเสียงหายไป3 วันพี่น้องว่าเสียงแจวแจวจากยายสนว่าป้าไม่ได้เสียงแจวอยู่ 3-4 วันเด้พี่น้องมาคุยกันเด้อพี่ๆน้องๆเดี๋ยวทำเห็ดไปด้วยกันมาคุยกันเมามอยซอยก้าวกันป้ายายสนไม่ได้คุยนี่ป้าวันหนึ่งป้าพี่น้องเอ้ยท้องตึงไม่ใช่อะไรดอกท้องตึงมาหาพี่น้องอีกคือเก่าพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันยังมาเด้อมาทำเห็ดกับยายสนเสียงมาแล้ววันนี้
ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ถุงมือแม่โอ้ยดูไปในกล้องดูไปในวิดีโอเนาะพี่น้องเอ้ยอืดลืดอยู่ งามๆเลยพี่น้อง ถามว่าเห็ดขึ้นเยอะไหมตอนนี้เห็ดเหลืองก็พอหาได้กินอยู่ค่ะขอให้รู้ที่เนาะ ยายสนรู้ที่อยู่แต่ว่าไปไม่รอดพี่น้องวันนี้คุณตาก็ชวนไปอยู่ แต่ไปไม่รอดค่ะ ตาก็อาก็เลยไปแล้วคุณว่าจะไปด้วยตอนแรกว่าจะไปสักแป๊บ <laughs> คุณอาไม่กล้าขึ้นรถไปด้วยพี่น้องกลัวยายเป็นโควิด กลัวติดโควิดว่าซั่น อาก็ได้แกก็กลัวเนาะเพราะว่าคุณอาก็มีโรคประจำตัวอยู่เนาะ แล้วที่นี่อย่างยายก็ มาอยู่นี่น้อยนักน้อยหนาดอกนะยายที่ว่ายายจะเป็นไอ้พวกไข้พวกหนาวพวกอะไรพวกนี้น่ะ นี่แหละครั้งแรกค่ะครั้งแรกของปีที่ยายเป็น ยายไม่ค่อยเป็นง่ายๆได้เป็นไข้เป็นอะไรกับเขาน่ะ เป็นหวัดเจ็บคออะไรยายก็ไม่เป็นเพิ่งเป็นครั้งแรกนี่แหละค่ะ ในรอบปีนี้เนาะค่ะเนาะทำไมถึงเป็นพี่น้องวันนั้นที่ว่าไปคุยกันอยู่ในป่าน่ะพี่น้อง ยายใส่เสื้อไปยายใส่เสื้อไปแล้วทีนี้เสื้อกั๊กของยายน่ะมันจะเป็นไอ้นั่น มันจะเป็นกระเป๋าอยู่ข้างหลังมันจะใส่น้ำใส่กล้อง ใส่สัมภาระของยายสนน่ะกระเป๋าสตางค์พวกอาหารได้ในเสื้อกั๊กของยายที่ว่ายายใส่ไปในป่าน่ะ แล้วทีนี้มัน ยายดันเอาไปใส่ไว้ข้างในพี่น้อง เอาเสื้อกั๊กใส่ไว้ข้างในแล้วก็ใส่เสื้อสีส้มทับ แล้วทีนี้เวลาหิวน้ำก็ต้องถอดเสื้อตัวสีส้มกันหนาวนั่นออกก่อน ถอดเสื้อสีส้มกันหนาวออกก่อนถึงจะเอาไอ้พวกน้ำพวก อาหารพวกขากล้องพวกอะไรมาได้ถอดเข้าถอดออกอากาศหนาวหนาว ถอดเข้าถอดออกอากาศหนาวหนาวเสร็จเลยที่นี่พี่น้องเอ้ยเสียเปรียบเลย นี่แหละค่ะได้นอน3 วัน ยังไม่ได้เข้าป่าอยู่นี่ ดีนะที่วันนั้นไปได้คลิปมาหลายคลิปก็เลยได้พอให้พี่ๆน้องๆได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ ไม่งั้นป้าเดี๋ยวพี่น้องจะว่ายายสนนี่หายหนาหายหนวดไปไหนเนาะคลิปก็ไม่ลงก็จะว่าอีกเนาะ <laughs> ยังอยู่เด้อยังไม่ได้กี้ยังไม่ได้กี้พี่น้องรู้จักยังไม่ได้กี้ไหมพี่น้องเอ้ยยังไม่ได้ย่างนะพี่น้อง <laughs> ยังไม่โดนย่างพี่น้องพูดแล้วก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อยายสนแก่นี่หาพูดไปทั่ว ไม่เป็นไรหรอกพี่น้อง เขาเรียกว่าต่ออายุให้เจ้าของ แล้วเนาะค่ะเนาะ ยายก็ทำ YouTube ได้ครบ2 ปี อุ้ยดอกนี่งามๆเลยพี่น้อง ฝากกดติดตามให้ยายด้วยค่ะยายก็พยายามทำ เต็มที่แล้วล่ะค่ะโหลดคลิปโหลดอะไรยายก็ทำเองยายจบป.4 เองพี่น้อง จบแค่ป.4 เองยายก็พยายามสุดๆแล้วล่ะค่ะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเลยค่ะพี่ๆน้องๆเอ๋ย ถามว่ายายจบป.4 ทำไมยายทำ YouTube ได้ ก็มีลูกๆหลานๆยูทูบเบอร์เหมือนกันนั่นแหละค่ะเขาช่วย ถ้าไม่งั้นก็ไปไม่รอดดอกว่าจะเลิกตั้งหลายทีแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็ดกับยายสนอันไหนหนาดูกว่ากันพี่น้องดูดีกว่ากันดูดีก็คือว่าหนาดูนะพี่น้องภาษายายสนดูดีว่าสันว่า อันไหนดูดีกว่ากันหนาเห็ดกับหนายายสนพี่น้องเอ้ยแต่ก็เสียงแหบยายไม่มีเสียงนั่นแหละยายถึงให้เห็นแต่เห็ดเห็นแต่มือแวบๆเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละก็ถึงเล่าสู่กันฟังเด้อทำไมยายสนถึงบอกว่าบางคนบางท่านบอกยายพูดอย่างก็ต่อยหอยแท้ พี่น้องบางท่านเดี๋ยวพิมพ์มาถามว่าแป้งพูดน้ำแบบน้ำไหลไฟดับเลยเนาะยายสนมา ยายจะบอกตรงๆพี่ๆน้องๆตอนที่ว่ายายอยู่หนองบุญมากเด้อยายมีอู่ซ่อมอยู่ซ่อมแต่ยายจะบอกอยู่ไหนยายอยู่ตลาดหนองหอแรด ยายอยู่ตลาดหนองหอแรดยายมีอู่ซ่อมยายมีร้านซ่อมแล้วที่นี่พ่อเด็กน่ะโดนรถชนเสียพี่น้องโดนรถชนเสียนั่นแหละยายก็เลยกระไดกระเจิงมาอยู่เนี่ยสมัยก่อนเด้อพี่น้องยายแล้วก็มีไอ้นั่นด้วยยายยังขยันเรื่องขยันนี่ไม่ต้องพูดถึงเด้อพี่น้องเด้อ วิทย์ล้านแล้วไอแล้ว ช่วงที่ว่าพ่อเด็กเสียยายเอาพี่ชายมาอยู่ด้วยพี่ชายก็ไปเห็นชิงช้ามาหมุนชิงช้ามาหมุนที่ว่ามันเป็นสายนะเป็นแบบลมนะพี่น้องแล้วก็เป็นสายนะที่เด็กน้อยโยกไปโยกมานั่นนะพี่น้องพี่ชายก็ทำให้อันนึงที่นี่ตอนค่ำก็ไปตั้งตรงนู่นตั้งตรงนี้ไปบ้านอย่างบ้านหัวตำนบยกตัวอย่างเด้อพี่น้องบ้านหัวตำนบฝังลูกนิมิตปีนั่นก็เอาไปตั้งกันไว้ตั้งกันไว้แล้วอย่างเสริงสางก็เอาไปตั้งกันไว้อย่างกันนี่นะพี่น้องเพราะว่ายายสนอยู่เสริงสางกับพี่ชายมาก่อนแล้วยายสนย้ายมาอยู่หนองบุญมากนั่นแหละพี่ๆน้องๆถามว่ายายเป็นคนบ้านไหนยายถึงบอกว่าอยู่เสริงสางกับหนองบุญมากแม่ยายสนเสียตั้งแต่อายุ15 16 ปี
ก็เลยอยู่กับพี่ชาย อยู่กับพี่ชายที่อำเภอเสิงสาง เดี๋ยวจะบอกให้ก็ได้พี่น้อง อยู่หน้าโรงพักร้านซ่อมอันนั่นแหละ ไอ้ตึกใหญ่ๆนั่นแหละค่ะ อยู่ร้านซ่อม อู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์นั่นแหละพี่น้อง ใคร ถ้าคนเขตเสิงสางจะรู้ว่าร้านซ่อมอะไร อยู่กับหน้าป้อมตำรวจพอดีนั่นแหละค่ะ อยู่ร้านนั่นแหละค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า ยายสนจะอยู่ที่นั่น ยายสนเป็นน้องสาว เป็นน้องสาวที่นั่นเนาะค่ะเนาะ พวกเราก็อยู่ด้วยกันนั่น ที่นี่พี่ชายอะ พี่ชายก็เห็นว่าสามีของยายสนทำเป็นแล้วอะไรแล้ว พี่สะใภ้ก็จัดแจงให้ พี่สะใภ้ยายสนดีดีเด้อพี่น้อง เหมือนพระองค์หนึ่งเลย นั่นแหละ ก็แยกสาขามาให้ยายสนอยู่อำเภอหนองบุญมาก อยู่ตลาดหนองหอแรด มาซ่อมรถอยู่นั่น มาเปิดอู่ซ่อมอยู่ที่นั่นเนาะ ชื่อร้านของยายสนเด้อ พูนสนองยนต์ ใครก็รู้จักค่ะ พี่น้องจ๋า เมื่อก่อนเนาะ ไปบ้านกับใครเขาก็เรียกเจ เจ ใครก็เรียกเจ เจ แต่เดี๋ยวนี้มาอยู่ที่นี่ไม่ใช่เจ พี่น้องเอ้ย โอ้ย อย่างคัก เข้าแต่ป่าหาเห็ดหาผลไม้พี่น้อง แถมตกงานอยู่อีก ไม่ใช่เจเลยพี่น้อง แต่กลับบ้านเขาก็เรียกเจคือเก่าเลยพี่น้อง เวลากลับบ้านไปอย่างสบายเด้อพี่น้องเด้อ กลับบ้านนะ ทำไมถึงบอกว่ากลับบ้านอย่างสบาย ตอนมาจากบ้านลำบากเด้อพี่น้อง ตอนมาจากบ้านลำบาก ลูกคนน้อยนะ ลูกคนน้อย พ่อเขาเสียอายุแค่ 5 ขวบ ก็อยู่ก็ 5 ขวบ แล้วที่นี่ก็นั่นแหละ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่เสิงสาง พี่ชายพี่สะใภ้เป็นคนเลี้ยงลูกสาวลูกชาย ยายมีลูกสองคนเด้อพี่น้อง ยายมีลูกสองคน แล้วทีนี้ก็เขาก็ช่วยเลี้ยง พอเขาช่วยเลี้ยงแล้วยายมาอยู่นี่ แล้วทีนี้ได้แต่งงานกับคุณตา คุณตาก็ช่วยกันส่งเสียลูก ตอนนี้เรียนจบยัง เรียนจบได้ อุ้ย ตั้งแต่ พ.ศ. 25 นะพี่น้อง อุ้ย ไม่ใช่เด้อ พ.ศ. 52 <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง พ.ศ. 52 ลูกสาวได้ทำงานอยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งของเอกชนอยู่ในกรุงเทพเด้อพี่น้อง ก็ได้ทำงานแล้ว แต่แล้วทีนี้ตอนนี้ว่าลูกอยู่ยังไง ลูกชาย ถ้ายายสนกลับไป ยายสนก็สบายอยู่พี่น้อง แต่ห่วงตา ตอนแรกกลับไปแล้วว่าจะไม่กลับมา แต่ก็ห่วงคุณตา คิดว่าบ้านเมืองเขาจะไม่สงบ ก็เลยห่วงคุณตา ก็เลยกลับมาหาคุณตาอีก เผื่อมีอะไรก็จะได้อยู่ด้วยกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน ถ้าไม่งั้นก็จะได้หอบแกกลับไทย พี่น้องเอ้ย ความห่วงคุณตาหลาย นั่นแหละก็เลยกลับมาอีก ตอนแรกว่าจะไม่กลับมา เพราะว่าช่วงนั้นก็ยังว่าแหละ ลิ้นกับฟันพี่น้องเอ้ย ว่าจะปล่อยคุณตาอยู่คนเดียวซะแล้ว ก็ดัดคุณตาจนอยู่คือกันแหละพี่น้อง คุณตากลัวยายไม่กลับมา แต่ยายกลับมาเที่ยวนี้ คุณตาเด้อ คุณตาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เป็นคือว่าก็ดีขึ้น ไม่มีปัญหาในครอบครัวอะไรสักเท่าไหร่นั่นแหละค่ะ ก็ถึงว่าไปป่าด้วยกัน ไปไหนด้วยกัน อุ้ย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเด้อ พี่ๆน้องๆ คนไหนอยากรู้ประวัติของยายสนก็พิมพ์ถามมาได้ หรือว่าเขียนมาได้ ยายเล่าให้ฟังเด้อ ยายอย่าเล่าหลาย รำคาญก็บอกมา ยายก็จะได้ไม่เล่า แต่ว่ายายสนุกดี หรือว่าอยากให้ยายเล่า ก็พิมพ์มาเด้อ พี่ๆน้องๆ ยายสนยินดี อันไหนตอบได้เราก็จะตอบ อันไหนเราตอบไม่ได้ เราก็จะบอกพี่ๆน้องๆไป ก็เหมือนว่า ยายอายุเท่าไร ขอโทษขออภัยเด้อ เกือบ 60 จริงๆ พี่น้อง แต่ว่าไม่บอก แล้วก็บ้านเกิดเด้อพี่ๆ น้องๆ ยายสนจะไม่บอกตรงๆ เดี๋ยวพี่น้องบ้านเกิดเมืองนอนน่ะ ดูคลิปอยู่จะว่ายายสนไม่เคยพูดถึงบ้านเก่า ไม่พูดเด้อ เพราะว่าพวกแฮกข้อมูลเยอะ พวกแฮกข้อมูลเยอะ ทำไมถึงบอก เดี๋ยวโง่ไปเพจอีกก่อน ตอนที่ยายสนไปไลฟ์สดทางเพจ ลูกเขาจะบอกว่า แม่ เวลาแม่ไลฟ์สดทางเพจนะ จะมีแปลกๆ ปลอมๆ จะเข้ามาหาแม่ ให้แม่ดูดีๆ ข้อระวังมีจุดไหนจุดไหน ลูกเขาบอกไว้หมดค่ะพี่ๆ น้องๆ มีมาจริงๆ พี่น้อง มีมาจริงๆ ยายไปทำบิสเนสอันนั้นกับผมไหม ไปทำอันนี้กับผมไหม ถ้าไปทำบิสเนสกับผม แปะลิงก์ผมมาเลยนะครับ ผมวางลิงก์ไว้ให้แล้ว อันนั้นอุ้ยกลัวที่สุดค่ะพี่ๆ น้องๆ จ๋า อันนั้นน่ะชวนไปทำบิสเนส แต่สำหรับของยายสนในช่องยูทูบไม่เป็นไรเด้อ ที่ว่าโพสต์ไปทางเพจ ยายบอกว่าคลิปวิดีโอของยายสนแตะเข้าชมได้ ไม่เป็นไร อันนี้ไม่อันตราย แต่สำหรับว่าไปทำร่วมกิจกรรมอะไรกับผมไหม ไปค้าขายกับผมไหม ไปทำบิสเนสอะไรกับผมไหม แตะโลโก้เขาเข้าดูพี่น้อง ถ้าว่าโลโก้เขาไม่แจ้งเตือนเอง ถ้าเขาบล็อกโลโก้ของเขาเอาไว้นั่น อันนั้นอย่าไปแตะเด้อ ไปดูโลโก้เขาก่อน อย่าไปแตะลิงก์เด้อพี่น้อง เขามีโลโก้ของเขา โลโก้ก็คือรูปน่ะ เดี๋ยวอันพี่น้องอันผู้สูงวัยแบบยายสนนี่อาจจะไม่รู้เนาะ โลโก้ก็คือรูปยายสนอันที่สีแดงๆ อยู่นั่นแหละค่ะ อันนั้นถ้าเองไปแตะตรงรูปเขา เขาไม่โชว์ประวัติ เขาไม่โชว์อะไรนั่น อย่าไปแตะพี่น้อง บอกว่าไปทำบิสเนสกับผมไหม ไปแตะโลโก้ดู ปิดเมียดติบ แต่ว่าวางแต่ลิงก์มาให้เองแตะแม่พี่น้อง ผาใครที่กล้าแตะเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่าๆ อย่างกันนี่ก็กลัวคือกันเด้ ยิ่งเฒ่านะยิ่งกลัว ยิ่งไม่รู้ ยิ่งไม่กล้าพี่น้อง เอาจริงๆ ดอกนะ ยิ่งไม่รู้ ยิ่งไม่กล้า เป็นของดีที่สุด สม อันนั้นระวังเด้อพี่ๆ น้องๆ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง คลิปนี้มันก็จะยาวเด้อพี่ๆ น้องๆ ค่ะ ยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกๆ กำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมาค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ